โปรแกรมจิต สั่งจิตใต้สำนึก แก้พิษความเครียด เพื่อสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี ฟังทุกวันก่อนนอน ขณะฟังให้คุณอยู่ในท่าที่สบายที่สุด การฟังโปรแกรมจิตที่ดีที่สุด นั่นคือการฟังขณะที่หลับ เพราะการโปรแกรมจิต คือการพูดกับจิตใต้สำนึก และเราจะสามารถใส่โปรแกรมไปยังจิตใต้สำนึก ในขณะที่จิตสำนึก หรือการรู้ตัวของเรากำลังจะหมดไป ดังนั้นคุณสามารถหลับไปได้พร้อมกับการฟังโปรแกรมจิตนี้ เพราะยิ่งคุณฟังและรู้สึกง่วง และหลับไป ยิ่งจะทำให้โปรแกรมจิตนี้สามารถเข้าถึงจิตใต้สำนึกของคุณได้ดี ตอนนี้คุณอยู่ในท่าที่สบาย ผ่อนคลายทุกอวัยวะ หายใจเข้าออกลึกๆ หายใจเข้านับ 1 2 3 และหายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 ให้คุณหายใจเข้า และหายใจออกอย่างช้าๆ ไปตลอดการฟัง และให้คุณพูดในใจ ใส่อารมณ์ความรู้สึก ขณะที่ฟังและพูดโปรแกรมจิตนี้ ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ซื่อสัตย์กับฉันเสมอ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ทำงานประสานกันอย่างราบรื่นและยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกสดชื่น แจ่มใส กระปรี้กระเปร่าในทุกๆวัน เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันทำงานอย่างยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ทำงานเพื่อฉัน เพื่อชีวิตที่ดีของตัวฉัน ฉันเต็มใจปลดปล่อยความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉาริษยา ฉันเต็มใจให้อภัยตัวเอง ฉันเต็มใจให้อภัยผู้อื่น เพราะผู้อื่นได้ให้บทเรียนกับฉัน ฉันโชคดีที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานเพื่อฉันเป็นอย่างดีเสมอมา ฉันเป็นคนโชคดีที่มีทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง เหลือเฟือ มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง มีสมองอัจฉริยะ และความจำเป็นเลิศ ฉันปล่อยให้ร่างกายกลับมามีสุขภาพดี ฉันให้เกียรติร่างกายของฉัน ฉันยอมรับทุกอย่างในร่างกายของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง สมบูรณ์ ตลอดไป ฉันทรงพลัง กระตือรือร้น และแอคทีฟ ฉันใช้ชีวิตด้วยความรักและสงบสุข ฉันเต็มใจเปิดรับความรักเข้ามาแทนที่ ขณะนี้ร่างกายของฉันแข็งแรงทุกอวัยวะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักตัวฉันเอง ขอบคุณ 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 ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ซื่อสัตย์กับฉันเสมอ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ทำงานประสานกันอย่างราบรื่นและยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกสดชื่น แจ่มใส กระปรี้กระเปร่าในทุกๆวัน เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันทำงานอย่างยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ทำงานเพื่อฉัน เพื่อชีวิตที่ดีของตัวฉัน ฉันเต็มใจปลดปล่อยความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉาริษยา ฉันเต็มใจให้อภัยตัวเอง ฉันเต็มใจให้อภัยผู้อื่น เพราะผู้อื่นได้ให้บทเรียนกับฉัน ฉันโชคดีที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานเพื่อฉันเป็นอย่างดีเสมอมา ฉันเป็นคนโชคดี ที่มีทุกอย่าง อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง เหลือเฟือ มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง มีสมองอัจฉริยะ และความจำเป็นเลิศ ฉันปล่อยให้ร่างกาย กลับมามีสุขภาพดี ฉันให้เกียรติร่างกายของฉัน ฉันยอมรับทุกอย่าง ในร่างกายของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง สมบูรณ์ ตลอดไป ฉันทรงพลัง กระตือรือร้น และแอคทีฟ ฉันใช้ชีวิต ด้วยความรัก และสงบสุข ฉันเต็มใจเปิดรับความรัก เข้ามาแทนที่ ขณะนี้ร่างกายของฉัน แข็งแรงทุกอวัยวะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักตัวฉันเอง ขอบคุณ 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 ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ซื่อสัตย์กับฉันเสมอ อวัยวะทุกส่วน ในร่างกายของฉัน ทำงานประสานกันอย่างราบรื่น และยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกสดชื่น แจ่มใส กระปรี้กระเปร่า ในทุกๆวัน เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ทำงานอย่างยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ทำงานเพื่อฉัน เพื่อชีวิตที่ดีของตัวฉัน ฉันเต็มใจปลดปล่อยความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉาริษยา ฉันเต็มใจ ให้อภัยตัวเอง ฉันเต็มใจ ให้อภัยผู้อื่น เพราะผู้อื่น ได้ให้บทเรียนกับฉัน ฉันโชคดี ที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วน ที่ทำงานเพื่อฉัน เป็นอย่างดีเสมอมา ฉันเป็นคนโชคดี ที่มีทุกอย่าง อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง เหลือเฟือ มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง มีสมองอัจฉริยะ และความจำเป็นเลิศ ฉันปล่อยให้ร่างกาย กลับมามีสุขภาพดี ฉันให้เกียรติร่างกายของฉัน ฉันยอมรับทุกอย่าง ในร่างกายของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง สมบูรณ์ ตลอดไป ฉันทรงพลัง กระตือรือร้น และแอคทีฟ ฉันใช้ชีวิต ด้วยความรัก และสงบสุข ฉันเต็มใจเปิดรับความรัก เข้ามาแทนที่ ขณะนี้ร่างกายของฉัน แข็งแรงทุกอวัยวะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักตัวฉันเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ